กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<coughs>
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือนเขาเปิดแฟลชติ
แม่น
โอ้ ไฟข่อยหลายแหม กำลังบุกไปร้านเจ้เกาเหลาปะลุงเอ้ย เพราะว่าหลังจากแกะกล่องของฝากแล้วเนาะ แล้วก็มีชุดที่อันพี่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาว่าให้เอาไปให้อันน้องนักร้องนะเนาะ แต่ว่าให้เอาไปให้เจ้เกาเหลาเอาไปให้เพิ่นว่า แล้วก็อีกอย่างแม่น้องเดือนก็บ่ได้สนิทกับเขาเจ้าเนาะ ที่น้องนักร้องเนาะ พ่อน้องเดือน
แม่น
ลืมฮอดชื่อพุ้นแหละปะลุง <laughs> จักชื่อหยังแม่น้องเดือนก็ลืม แล้วก็บุกมาร้านเจ้เกาเหลาปะลุงเอ้ย พ่อน้องเดือนก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่า เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นขายอยู่บ่มื้อนี้ โหนโตแสบก็มานำสองจ๊อก
สบายดีปะลุง
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเจ้เกาเหลาบ่อยู่ เห็นแต่อีแม่สอน
แม่สอนเพิ่นสิมากวดเบิ่ง
สูตรอัน
เครื่องมา เครื่องมาเรื่องพี่น้อง
กันมาดู เราได้มา
เป็นอะไร
จะดีบ่ได้เที่ย เออน่ะ เออ
เดี๋ยวมันเป็นปีกลงได้ไหม
บ่
ปีกหนึ่ง นี่ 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 นี่
โอ้
เป็นสายนี่เด้ สายนี่เนาะ
เออ
พอดีได้วันที่ 9 นี่เนาะ
วันที่ 9 เออ
เด้อ
กับสีมันเนาะ เออ หั่นน่ะ
คนงามจ้ะ
มันก็คนขาวคนงาม
เอายืนมึงก็ค่ะ
เพิ่นน่ะ FC เพิ่นน่ะฝากมาให้น้องเทวีว่าซั่น
อ่า
ไป แม่สอนลองพุ้น <laughs> เป็นได้แม่
โอ้ งามเนาะ
คนไม่ได้ใหญ่เนาะ
เออ งาม
สุดยอดว่ะ
ใส่สุดเนี่ยนะ
สุดลำเลือก
ยังอีกสูตรหนึ่งแม่
เมื่อคืนนี่ปติกลำเลือกหัวจะเสีย บ่ได้แก้บ่น้ำสโลว์ ถือว่ากินเห็นหน้าเขาเนี่ย
นางเทวีลูก
เออ เอามาแต่ไส
การอัพ
เออ สองสวยไปเลย FC เพิ่นฝากมาให้
โอ้ ตัวนี้แพงลามครับพี่น้องเอ้ย
เด้มัน
นี่ได้ลาม
มันเป็นปีกได้ไหม
เป็นปีกอีกบ่
โดย นี่ นี่ นี่
แม่น
นี่
โอ้ ข้าก็พูดสิข้างหลังเนาะ
คนสูงเลย
คนมันยันบ่ได้อีกที
มันสูงอีก
อ้าว อัน
ใส่แนวนี้อัน
มันลามบ่
มันใส่ละไป
ถืกใจแม่สอน
อุ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย ว้าพี่น้องเอ้ย
มันทางหลังได้นะจ๊ะ
ทางหน้า ทางหน้า
กระทางหน้าได้ทางหน้าสิบทางหลัง หูทางหลังนั่นน่ะนะ
หน้า แล้วแหงฮู้
หน้าแขนมันก็ได้นี่นะนี่
ใส่มันลำเลือก
เออ มันก็
แจ๋วแหละ คักเนาะ มีแต่ชุดงาม
มันก็ลามครับพี่น้อง
เออ เราก็คัก
เออ งามคนละมุเนาะ
ๆ แบบเคินกับแบบลาม
เออ
เพิ่นก็ฮู้แต่ว่าชุดลำเลือก ก็เอาให้แล้ว
แม่น
แม่น
สิไปใส่ก็ขึ้นไปชอบมันบ่
ไปเสียของอยู่มันสว่าง
ไม่พอคำพอ
แล้วขอเขาอันจ้ำ
ป้ากินก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ อันเฮ็ดแล้วอันเอาลงว่าเพอตีนซะบ่
ควรนอนนะต่อเออ เออ
เพราะตีนไก่นะ
อ่า
ตีนไก่หมดได้ร้อยมีแต่
โอ้
ธรรมดาจ้ะ
เป็นได้ลำเรื่องเขา
<laughs> พูน
สุดเรื่องสองสุด
ตัวแสบ
สบายดีป่ะลูกล่ะ
เออ
สบายดีป่ะลูก
สบายดีปลาลูกอีนาง อันรถนั่นสมอยเลยปะนาง
มิดจิลี
หัวใหม่บ่น่ะ
โดย 38,000
อันคันมันเซียนดิ
35,000
เอออันนี้แพงกว่าอีกแล้ว
แม่น
อืมอืม
<laughs> อันนี้เป็นรถอัน ก็ห้องรถยังกับพอน้องเดือน ก็ห้องรถไฟแนนซ์คือว่ายังประมาณนี้แหละเฮาก็เว้าไป
รถไปแน่ได้รถเขาดาวออกมา
เออ
เขาเดาออกมาแล้วเขาอันนั้นบ่เบิด
เออมันข้าง
เขาจ่ายงวดบ่เบิด
มันเข้าใจงวด เออ
วันนี้กินเพอต่อพี่น้องเอ้ยมาฮอดร้านแล้วพอน้องเดือนว่าหิวข้าวว่าซั่น
เออ เออ
<laughs> โอนโตแสบก็มานำ
สดเพ้อบ่น้อยก็ได้
เออ แล้ว
เออ
อันนางนี่บ่ไปตอนอะไรรถเชีย
ชี้ใส่มาม่าได้
เออแน่น่ะตีนยังเป็นแป้วอยู่เด้
เออดำๆเนี่ย
ถ้ารถบ่เสียก็บ่เศร้าบ่
เออ น่ะนะ
เออเนี่ยเออ
เอารถบ่เสียก็มันเยื่องมันเยื่องอยู่
โอ้ ตั้งเสียขอ
รถเสียมันแหงเขาแหงเขาเนาะ
ตั้งเสียขอเสียเข็มนำเนาะแม่น
แม่น
มันบ่ขาดเป็นของเฮา
อย่าลูกเศร้าลูกเสียอย่า
แม่น
รอเพอมันเอาสองถ้วยเด้อ
เนี่ยสีแบบนี้ได้รถ
ถ้วยเท่าไหร่
เออ
รถละ10,000ร้อย
โดยถ้วย10,000
ตัวซีบแล้วเดี๋ยวนี้
อิหยังก็แพงเนาะอิหยังก็ขึ้น
แม่น ยังกับแพงยังกับแพง
เข้าไปแถวในเมืองแห่งถ้วย15ขึ้นไป
บ่
แม่น
อืม
ก็แพงของกะ
ยังกับแพงเนาะ อ้าว
โอ้ เจ้าสิกินหยังลูกล่ะ
กินหยังกินขนมบ่
กินหยัง โอ้ยบ่จักแนวสิกินนะบัดนี้
หืม กินหยัง
อันคันออกแต่เฮือนน่ะคือเป็นคนหูผู้ดีนี่ได้
เออครับอยู่กับบ่อยว่าเพราะ
ก็อยู่ในเฮือนแล้วปุ้ยพาขาวก็จนสิบินผู้ใดกินข้าวกันนะ
เออ
มามันบ่แพ้เลยก็บ่ดูอันนั้น
ป๊าด
เออการไปเฮลี
จะมาก็มาเนาะ
สังเกตถ้วยเพอพี่น้องเอ้ยถ้วย 10,000
ถ้วย 10,000
10,000 พี่น้อง
โอ้ งานนี้ท้องแตกแน่นอน
สบายดีพี่น้องอย่าขายเพลิน
เออ นี่ข้าก็เลยดีใจว่า
โอ้ยข้าดีใจ
มายังอีตอง
ถ้วย10,000ก็
เพอ
เป็นเงินบาทก็ 25 บาทเนาะ
ได้แคนเออ ไผไปดำด้านะมึงน่ะ
20 บาทก็8,000เลย
ไปท้องทงมานะ
ปลาลินกับไผ เออ
อ่ะซิมเป็นไง
แจ๋วพี่น้อง
ผ่าน
กินบุกกี้ว้ายเราจะปรุงใส่เนาะบาด
เออประหยัดลูกสิ
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งปะลุง หลังจากที่มาเนาะมาตั้งแต่หานเจก็เราค่ะ ออกมาให้มานา
สบายดีพี่น้อง
เอาเธอทำอะไร
มีครับเหยื่อไปหล่อปลาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาเหยื่อไปหล่อปลาก็คือ เนี่ยพี่น้อง
ขยำขี้ตม
นี่ เฮ็ดมันเป็นก้อนก่อนดิเพื่อบ่ให้มันละลายไปกับน้ำดิ
โอ้ ใส่หยังนี่
ลำห้ำมาเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ห้ำ
ห้ำจากแกบ่
เทใส
จากเขานั่นแหละ
ห้ำเทใส่ขี้ดินนั่น ดินโพนเหมือนหรือว่าถ้ามีดินดากก็ดินดากก็ได้เนาะ
แม่น แม่นดินที่มันเหนียวๆก็ได้มันซะ เพื่อบ่ให้มัน
มาขยำใส่กันกับห้ำ
แตกกระจายไปเด้
แล้วก็สิปั้นเป็นลูกฟุตบอลพี่น้องเอ้ย ปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ไปโยนลงใส่น้ำเนาะ
แม่น
ในตอนค่ำๆก็เอาแหไปตึก
แม่น
ปลามันสิเข้ามาตอดกิน
ยามเก่ากินหนังพี่น้องเอ้ย ยามเก่ากินหนัง
เอายามเก่ากินนางคือหยัง
คำ อันนั้นดิเขาเอิ้นยามเก่ากินหนัง
อาโกย <laughs>
<laughs> มันได้เด้เมื่อวานพี่น้องเอ้ย รุ่นเบิ่งมื้อนี้เว้ยพี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้หรือบ่
เมื่อนี้บ่ได้มีแต่พอน้องเดือนบ่าวขวัญกา
แม่ อยู่ใช้เดียวนี่
ปินปินปินอยู่
อยู่ใช้อยู่เฮือนพวก
แม่เพิ่นก็พังเพราะเพิ่น
มาแล้ว มาแล้วหรือยัง
จนไปพังจนมา
ไปฟังกันมาเลย
แม่น
โอ้แข่งกันแล้วแหละขอนั่นน่ะ
เออ
ตึกอันอารมณ์อันเที่ยงกันแล้วก็ตึกพร้อมกัน
โดยโอ้ยมาหาแม่ยังลูกละ
ของเพิ่นอยู่ว่างเลยเนาะเพิ่นมาไว้อยู่ที่
จาก หลังจากที่ ผสมเรียบร้อยปะลุงเลยก็มาฮอด วังที่เราต้องการเนาะพ่อน้องเดือน หรือว่า
ว่างให้เป็นเฮ็ดบ้าน
บ่อนที่เราสิวางเหยื่อปะลุงเอ้ยต้องลงไปตรวจเบิ่งว่าบ่อนใดมันแปลนหรือบ่หรือหก
แม่น
หายังยา
หาหน่อไม้สบายดีพี่น้อง
หาหน่อไม้แกงแรงบ่
ใกล้ๆสุด
เพิ่นสิพังซา อึดบ่ เออ เฮาก็บ่ได้หาแต่เฮิงแหละ
ก็ใช่ไหม ดมบ่ได้กินบ่
สิพังจักจุดนี่พ่อน้องเดือน
เจ้าสุขิตของเราอยู่ช่องวาง วางนี่วางแก้วนี่กับวางพุทธพอเนาะ
แล้วแต่เจ้า เจ้าต้อง
ลกกาเขาเจ้าก็เดินปะหามากกับมาเลย
ไปโลการับจ้างบ่ ได้จักมัดมื้อนี่
ไปหาคิดมากเลย
โอ้ <laughs> กะมันยากบ่
มันยากทั้งนั้นมันก็บ่ได้ยากมันหักแบบว่ามันห่างแล้วก็ หลายคนลกนะ
กะมันก็แก่เลยเนาะ
ได้ผู้ละ40ผู้50
เออ
ไปแต่เช้าผู้เขาก็ได้50
เอาบอลเป็นแปลนไหน
แมงมันหลายอยู่มันหักเกาะแต่มันลงกอ
เออ
มันอยู่ใน เกาะไปได้แต่สิลงสิลง
วางนี้เนาะ
ยังบ่ได้เข้านอนบ้านบ่
ยังนอนนาอยู่
วางนี้เด้อจื้อไว้ นี่พี่น้องเอ้ย
นอนอยู่หน้า หากินสบาย
วางนี้ไว้
แม่น
จึ๊กจุกเนาะวางนี้เนาะเฮ้ย
พังเบื้องอันทั้งแจ้บางส่วนยาน่ะคือบ่ค่อยมีไผเข้า
ถ้าคุณนะ
เออ
เออข่อยสิย่างไปเบิ่งกันคุณละ ไปได้พวกแก
จุดที่สองพี่น้องเอ้ย
จื้อที่เนาะ
แม่นหั้นแหละ คุยกับแม่น้องไข่ดาวปะลุงเอ้ย เพิ่นว่าหาหน่อไม้มาแกงแลงว่าซั่น บ่มีแนวกิน บ่ว่าไผเนาะพี่น้องตื่นมาค่ำมากะ หาแต่แนวอยู่แนวกินนี่แหละยากเนาะพ่อน้องเดือน
บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
กับคงกับข้าวก็หายาก
คือเฮาคือกันนั่นแนวนี้แหละ ว่าสิเอามองมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้แว่เฮือนเนาะเฮาซื้อของหลายมื้อ
แม่น ไปอันเราสิเข้าตลาดก็บ่ได้เข้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เราไปเอากล่องเนาะพ่อน้องเดือนกะสองกล่องแล้วก็ถือค่อนข้างลำบากเนาะ
แม่น แม่น
อิหยังข้อยคือว่าติดอ่างดุแต่เดียวนี่วะ
ถ้าคำเจ้าบ่ เอาเบิ่ง บ่แม่นบ่ควันบ่เห็น ไก่กันเนาะ
เจ้าเพิ่นก็พังแถวนี้บ่จัก
โอ้จื้อ ฮะไปเบิ่งวางเทิงพี่น้องบัดนี้
แม่นนี่แหละวิธีทำมาหากินปะลุงเอ้ยพองเดือนก็สิขึ้นไปฟังอีกวางเทิงพู้น เจ้าสิขวมไปนี่บ่
แม่ก็สิกลัวมันเจ้าขึ้นไปพุ่น
ข้อยบ่ได้ไปนำแต่ข้อยสิขึ้นปลาลูกเลย
โอเค
ขึ้นไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำ คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงกราบขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนตลอดมาเด้อปะลุง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคน พบกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี